إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายก่อนอื่นผมขอสั่งเสียตัวผมและพี่น้องทุกท่านจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดแท้จริงผู้ใดยำเกรงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงปกป้องเขาและจะทรงชี้แนะแนวทางที่ดีที่สุดให้กับเขาทั้งในเรื่องศาสนาและดุนยาพี่น้องผู้มีเกียรติผู้ร่วมศรัทธาพึงทราบเถิดว่าแท้จริงความโปรดปรานทั้งหลายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีมากมายจนนับไม่ถ้วนและมากล้นจนมิอาจจำแนกให้สิ้นสุดและแท้จริงในบรรดาความโปรดปรานทั้งหลายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นที่พระองค์ทรงประทานแก่ปวงบ่าวของพระองค์ความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันทรงคุณค่าที่สุดและสูงส่งที่สุดคือความศรัทธาอันอีมานเพราะนั่นแหละอันอีมานคือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่และการประทานอันทรงเกียรติจากอัลลอฮ์ตะบารักวะตะอาลาซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์แก่บรรดาปวงบ่าวของพระองค์พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ร่วมศรัทธาด้วยกับความศรัทธา มนุษย์จะได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยกับความศรัทธา มนุษย์จะได้รับความสงบความสบายใจความมั่นคงแห่งดวงใจความสงบแห่งจิตวิญญาณและความผาสุกแห่งชีวิตและเขาจะได้รับรสชาติแห่งความรื่นรมย์ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่ามันอามิลซอลิฮันมินซะกรินเอาอุนซาวะฮุวะมุอ์มินุน ฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันตัยยิบะห์ ผู้ใดประกอบความดีไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิง และเขาเป็นผู้ศรัทธาแน่นอนเราจะให้เขามีชีวิตที่ดีงามวะลานัจซิยันนะฮุมอัจรฮุมบิอัฮซะนิมากานูยะมะลูน และเราจะตอบแทนพวกเขา ด้วยรางวัลที่ดียิ่งกว่าสิ่งที่พวกเขาเคยกระทำไว้ พี่น้องผู้ศรัทธา และด้วยความศรัทธานั้นมนุษย์จะได้รับสวนสวรรค์ พร้อมด้วยความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ ของขวัญอันประเสริฐและบรรดาความเมตตา อีกมากมาย ด้วยกับความศรัทธา มนุษย์จะรอดพ้นจากไฟนรก และบรรดาการลงโทษอันรุนแรงและความเจ็บปวดทรมานในนั้น และด้วยความศรัทธาบรรดาผู้ศรัทธาจะได้รับเกียรติและจะได้เห็นพระพักตร์ของพระผู้อภิบาลผู้เปี่ยมด้วยเกียรติยศ อันเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งเหล่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นต่างหวังความโปรดปราน อันยิ่งใหญ่นี้ อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลกิยามะห์ วุญูฮุยเยามะอิซินนาซิเราะห์ และหลายๆใบหน้า ต่างเปล่งปลั่งในวันนั้น ซึ่งในวันนั้น หลายๆใบหน้าต่างเปล่งปลั่ง มีความสุขมีความยินดี อิลาร็อบบิฮานาซิเราะห์ซึ่งพวกเขา กำลังมองไปยังพระผู้อภิบาลของเขา พี่น้องผู้ศรัทธา ดังนั้นแล้ว ด้วยการศรัทธาของเรานั้นแน่นอนอย่างยิ่ง เขาจะได้รับความสุขทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ยิ่ง ในวันอาคิเราะห์เขาได้รับความผาสุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการที่ได้เห็นพระพักตร์ของผู้อภิบาล ของพวกเขา นี่ก็เป็นจุดยึด ซึ่งถือว่าเป็นหลักยึดมั่นของเหล่าบรรดาชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ และโดยการยืนยันของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้กล่าวในผู้ศรัทธาว่าอินนะกุมซะตะรอนะร็อบบะกุม กะมาตะรอนะฮาซัลกะมะรลาตุดอมูนะฟีรุยะติฮิพวกท่านจะได้เห็นพระผู้อภิบาลของพวกท่าน เสมือนหนึ่งที่พวกท่านเห็นพระจันทร์ดวงนี้ โดยที่พวกท่านจะไม่ประสบปัญหาหรือความยากลำบากใดๆในการมองเห็นพระองค์ ซุบฮานัลลอฮ์ พี่น้องผู้มีเกียรตินั่นถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ ที่เราบรรดาผู้ศรัทธานั้นหวังที่จะได้รับ การปกความโปรดปรานอันดีอันนี้ในวันกิยามะห์ และแท้จริง ความโปรดปรานของอีหม่านประโยชน์และผลลัพธ์ที่ดีซึ่งมีต่อผู้ ปฏิบัติอีหม่านนั้น ไม่อาจนับถ้วนได้ยิ่งไปกว่านั้น ทุกความโปรดปรานและความดีงามที่มนุษย์ได้รับทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตจากอีหม่าน และเป็นผลลัพธ์หนึ่งจากผลแห่งการอีหม่านนั้น และทุกอันตรายความชั่วร้ายบททดสอบที่ถูกขจัดออกจากมนุษย์ทั้งในโลกดุนยานี้และโลกอาคิเราะห์ก็ล้วนแล้วเป็นผลของอีหม่าน และผลและเป็นผลลัพธ์หนึ่งจากผลแห่งอีหม่านเช่นกัน ดังนั้นแล้วพี่น้องผู้ศรัทธา ผู้ร่วมจุมอะห์ในวันนี้ ผู้ซึ่งอัลลอฮ์ได้ประทานอีหม่านให้แก่เขาและทรงนำทางเขาสู่ศาสนาอันเที่ยงตรงนี้ เขา จงยึดมั่นในอีหม่านอย่างแน่นแฟ้นที่สุดรักษามันไว้อย่างดี เอาใจใส่ดูแลมัน โดยการที่เขานั้น ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจในเรื่องของอีหม่าน และก็วิงวอนต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้น ให้เรานั้นมั่นคงในความศรัทธาที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเมตตาในความโปรดปรานในการอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่ายุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิซซาบิติฟิลฮายาติดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮฺจะทรงทำให้บรรดาผู้ศรัทธามั่นคงด้วยคำ วจนะอันมั่นคงนั่นคือคำกล่าวอัชชะฮาดะห์คำกล่าวเตาฮีด ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ วะยุดิลลุลลอฮุซซอลิมีนวะยัฟอะลุลลอฮุมายะชาและอัลลอฮ์จะทรงให้บรรดาผู้อธรรมหลงผิด และอัลลอฮ์ทรงกระทำตามที่พระองค์ทรงประสงค์ พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ร่วมศรัทธา แท้จริงแล้วอีมานนี่ก็นี่คือความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งยิ่งที่สุดในบรรดาความโปรดปรานทั้งหลาย ซึ่งความหมายและเนื้อหาของอีมานนี้ ได้ถูกอธิบายไว้ในอัลกุรอาน และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นแล้วผู้ศรัทธา ควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับอีมาน จงหันหน้าเข้าสู่อัลกุรอานจงอ่านมันและทำความเข้าใจใคร่ครวญในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน และก็จงเรียนรู้ถึงบรรดาหะดีษต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สอนไว้อัลลอฮฺตะอาลา ได้ตรัสว่าวะกะซาลิกะเอาฮัยนาอิลัยกะรูฮันมินอัมรินา มากุนตะตัดรีมัลกิตาบวะลัลอีมาน และเช่นนั้นแหละเราได้วะฮยูอัลกุรอานแก่เจ้าตามคำบัญชาของเราโดยที่เจ้ามิได้รู้มาก่อนเกี่ยวกับคัมภีร์ และการศรัทธา วะลากินญะอัลนาฮูนูรันนะฮดีบิฮิมันนะชา มินอิบาดินาแต่เราได้ทำให้กุรอานเป็นแสงสว่างเพื่อชี้แนะทางโดยนัยยะนั้นแก่ผู้ที่เราประสงค์จากบรรดาบ่าวของเรา วะอินนะกะละตะฮดีอิลาซิรอติมุสตะกีมและแท้จริงเจ้านั้นจะได้รับการชี้แนะสู่ทางอันเที่ยงธรรมอย่างแน่นอน พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ร่วมศรัทธาฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจถึงสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ บอกไว้ในกุรอาน และยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบาย เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในหลักการศรัทธา อย่างมากมาย ฉะนั้นแล้ววันนี้ผมขอหยิบยก บางส่วนของหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายไว้ ตัวอย่างแรกพี่น้องผู้ศรัทธาเกี่ยวกับในเรื่องของ รากฐานของรากฐานของอีหม่านการศรัทธา โดย ได้รายงานจากท่านอุมัรบินคอฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม โดยได้เล่าว่ามีครั้งหนึ่งญิบรีลอะลัยฮิสสลาม ได้จำแลงร่างเป็นมนุษย์ และเป็นผู้เดินทางมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถามเกี่ยวกับ อุซูลของอีหม่านรากฐานของการศรัทธา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบว่า อันตุมินะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะตุมินะบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบญิบรีลไปว่า อีมานนั้นคือท่านจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ บรรดาคัมภีร์บรรดาศาสนทูตของพระองค์และวันสิ้นโลกและจะต้องศรัทธาต่อเรื่องกำหนดสภาวะดีและชั่วของพระองค์ นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเกี่ยวกับรากฐานของอีมานที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ศรัทธาทุกคนนั้นจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจถึงรากฐานนี้ ดังนั้นแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธา มันก็จะทำให้อีมานของเรานั้นเป็นอีมานที่สมบูรณ์ ต่อมา อีกประการหนึ่งจากสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเกี่ยวกับความศรัทธา นั่นคือความรัก ที่เราจะต้องมอบให้ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีมานของเราจะยังคงไม่สมบูรณ์จนกว่าตัวของเรานั้น จะรักต่อท่านนบี ยิ่งกว่าใคร อื่น จากการรายงานของท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซิอัจมะอีน พวกท่าน จะยังคงไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์หรือว่าคนใดคนหนึ่งจากพวกท่านความศรัทธาของเขายังไม่สมบูรณ์จนกว่าฉันจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับเขามากกว่าบิดาของเขาลูกของเขา และมนุษย์ทั้งหมด พี่น้องผู้ศรัทธาดังนั้นแล้วความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรานั้นบอกว่าเรารักต่อท่านนบีด้วยคำพูด แต่สิ่งที่จะเป็นเครื่องหมายยืนยันตัวตนของเรามากที่สุดนั่นก็คือการที่เรานั้นน้อมรับและปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกๆคำพูดทุกๆการกระทำนั่นแหละคือเครื่องบ่งบอกที่แท้จริงว่าเรานั้นรักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง พี่น้องผู้มีเกียรติประการต่อมาจากสิ่งที่เกี่ยวข้องในเรื่องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเกี่ยวกับอีหม่านนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องมอบความรักต่อพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิ คนหนึ่งคนใดในบรรดาพวกท่าน จะยังไม่ศรัทธาจนกว่าเขาจะรักจะชอบที่จะให้แก่พี่น้องของเขาดังเช่นที่เขารักชอบที่จะให้สิ่งนั้นให้แก่ตัวของเขาเอง พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายดังนั้นแล้วการที่เรานั้น ให้ความรักต่อพี่น้องของเรา โดยการที่เรานั้นหากว่าเราต้องการที่จะได้รับสิ่งใดชอบเราชอบที่จะได้รับสิ่งใดก็ตามแต่แน่นอนอย่างยิ่ง สิ่งนั้นแล้วเราก็ควรที่จะมอบให้กับผู้ศรัทธาของเราด้วยเช่นกัน นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่จะทำให้อีมานของเรานั้นสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ประการต่อมาในเรื่องของอีมาน ก็คือการรักษาความซื่อสัตย์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาอีมานะลิมันลาอามานะตะละฮุวะลาดีนะลิมันลาอะฮดะละฮุ ถือว่าไม่มีอีมานที่สมบูรณ์ ถือว่าไม่มีอีมานที่สมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าอีมานของเขาจะยกจะยังคงไม่สมบูรณ์ ถ้าหากว่า เขาไม่มีความซื่อสัตย์และถือว่าไม่มีศาสนาสำหรับผู้ที่ไม่ไม่ปฏิบัติตามสัญญา นั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประการหนึ่งที่ บ่งบอกถึงการที่เรานั้นจะมีอีมานที่สมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นจะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อกัน พี่น้องผู้มีเกียรติ อีกประการหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่เพียงแต่ว่าเรานั้นปฏิบัติในสิ่งนั้นและจะทำให้เรานั้นได้ความเพิ่มพูนของอีหม่านแต่การละทิ้งก็เช่นเดียวกันมันก็จะทำให้อีหม่านของเรานั้นเพิ่มพูนด้วยและมันเป็นเครื่องบ่งบอกที่จะทำให้อีหม่านของเรานั้นสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกันจากหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลายัซนิซานีฮีนะยัซนีวะฮุวะมุอ์มินุน ผู้ผิดประเวณีจะไม่ทำผิดประเวณีในขณะที่เขาเป็นผู้ศรัทธาณเวลาที่เขากระทำการผิดประเวณีอยู่นั้น หมายความว่าพี่น้องผู้ศรัทธาอีมานของเขาลดลงในขณะที่เขาทำสิ่งที่ไม่ดี และเช่นเดียวกันในทางกลับกันถ้าหากว่าเรานั้นห่างไกล ในเรื่องต่างๆที่ท่านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามไว้แน่นอนอย่างยิ่งสิ่งนั้นมันก็จะทำให้อีมานของเราเพิ่มพูนด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องผู้ศรัทธา ก็ขอให้พวกเรารำลึกเสมอว่า ความศรัทธานั้นต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ และต่ออายุด้วยความรู้โดยการที่เรานั้นเรียนรู้ศึกษากับหะดีษต่างๆนี่แค่เพียงแค่บางส่วนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราได้รู้ถึงการศรัทธา แต่เราจงเรียนรู้ แม้แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ตาม ไม่ใช่เพียงแค่ว่า เราเห็นว่า เด็กปฐมวัยเพียงเท่านั้นที่จะต้องเรียนในเรื่องของรากฐานของการศรัทธา ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีความรู้ก็ตามแต่ก็จะเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจในเรื่องของอีหม่าน อะกูลุกอลิฮาซา ฮาซากอลวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม